ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์ จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า
ถือศาสนาศาสนาคริสต์ นะครับก็โชคดีนะครับวันนี้มีทั้งพุทธมีทั้งคริสต์มีทั้งมุสลิม นะครับก็เป็นโอกาสทองนะครับ ศูนย์การเรียนชุมชนชุมพรศึกษาทั้งปีนี้นะครับ เราเปิดสอนครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตรงโรงเรียนชุมพรศึกษานะครับปัจจุบันนี้ก็อยู่ตรงข้ามกันกับโรงแรมชุมพรการ์เด้นนะครับหนึ่งปีการศึกษาแล้วก็ย้ายมาที่นี่ตั้งแต่ปี การศึกษา สองพันห้าร้อย สามสิบสี่ นะครับจนถึงปัจจุบัน การเรียนการสอนเนี่ยมันก็ปรับเปลี่ยนไป ตลอดเวลา ในตอนช่วงแรกประมาณห้าปี นักศึกษาสามารถจะเรียนจบได้ภายในหนึ่งภาคเรียนอย่างเช่น ประถมเรียนแปดวิชาก็จบเลยในหนึ่งภาคเรียนม.ปลายก็แปดวิชาหนึ่งภาคเรียนแต่ต่อมาตอนหลังนี่ก็ปรับเปลี่ยนนะครับประถมก็เป็นสองภาคเรียนม.ต้นสามภาคเรียนม.ปลายสามภาคเรียนแต่วิชาแปดวิชา ในปัจจุบันใช้หลักสูตรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับเป็นหลักสูตรใหม่ ก็จะมีวิชาแตกต่างกันไป อย่างเช่นของประถมภาคเรียนนี้ก็ลงห้าวิชาของม.ต้นห้าวิชาของม.ปลายหกวิชา ท่านประธานครับ เราเปิดภาคเรียนนี้มาเรามีนักศึกษาระดับประถมสามสิบเอ็ด สามสิบสองคนม.ต้นหกสิบเอ็ดคนม.ปลายหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคน นะครับ ผมก็อยากจะบอกว่าเราเป็นศูนย์การเรียนกศนเล็กๆนะครับเรามีสถานที่อาจจะจำกัด แต่เราก็พยายามสร้างฐานในการ ให้ความรู้ ให้สิ่งที่ปฏิบัติให้กับนักศึกษา อย่างเต็มที่ ขอกราบเรียนว่า หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเราอาจจะเห็นแล้ว ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เราก็อยากจะเรียนให้ท่านประธานได้ทราบนะครับว่าที่นี่เนี่ยสถานที่ผมแล้วก็ผู้ใจบุญทั้งหลายแหล่ ช่วยกันดำเนินการนะครับเช่นการก่อสร้างอาคารเนี่ย ตามปกติเนี่ยถ้าของทางราชการก็มีงบ เป็นล้าน แต่ของเราก็มีเป็นหมื่นเป็นแสน โต๊ะเก้าอี้ก็ขอเข้ามาครั้งสุดท้าย นะครับเราได้โต๊ะเก้าอี้แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างจากเทศบาล ในวงเงินหนึ่งแสนบาททุกกลุ่ม เราก็อยากจะบอกว่าเราซื่อสัตย์ต่อการทำงานและเราก็อยากจะให้นักศึกษาของได้ นะครับตอนนี้จังหวัดชุมพรน่าจะเรียกว่าโชคดีนะครับเรามีทั้งปริญญา ท่านประธานครับ ผมอยากจะให้นักศึกษาได้รู้จักท่านประธาน มากยิ่งขึ้นว่าก่อน อาจารย์สุริยานี่ก็ลูกสาวนะครับอันนี้ใช้สั้นใช้ยาวเลยคือตังก็ไม่ได้แถมงานก็ต้องทำและอีกท่านหนึ่ง อาจารย์ทิพา อาจารย์ทิพาอาจารย์ทิพาอยู่ข้างหลังนะครับนี่ก็เป็น
ไม่ค่อยดีนะ มีไมค์สายป่ะ ว่าต่อนะครับ ก็ความจริงทางสูตรนี้เชิญผู้ว่าราชการจังหวัดนะนะครับซึ่งตอนแรกทราบจากอาจารย์ไปว่า ทางผู้ว่าการจังหวัดอยากมาด้วยตนเองนะครับปีแล้วก็มานะเห็นภาพอยู่ข้างหลังเนี่ย ครับสถานที่ผมเป็นที่นี่ครับ แต่เรื่องจากผู้ว่าราชการติดภารกิจสำคัญนะครับ ตอนแรกตั้งใจจะมาแต่ถึงเวลาจริงมาไม่ได้ นะก็มอบให้ปลัดจังหวัด ปลัดจังหวัดก็มอบให้ ปลัดอาวุโสคือ ไอ้ปลัดสถานการณ์ที่ประสุมา แล้วก็ เป็นภารกิจเหมือนกันนะ ภารกิจเวลาเดียวกันตอนนี้นะครับเลยมอบผมปลัดอำเภอ เมืองชุมพรหัวหน้าฝ่ายปกครอง มาทำหน้าที่แทน แต่มันกล้องไว้ป่ะ ใจไม่สังเกตเวลาเมื่อก่อนผมไม่เป็นแบบนี้นะผอมด้วย เห็นก็จำไม่ได้เมื่อก่อนผมเคยเกเรติดยาเสพติดเมื่อก่อนมันมีอะไร เฮโรอีนฉีดเข้าเส้น น้องสูบกัญชาสูบฉีดยาเข้าเส้นด้วย พี่น้องสี่คนเลยแม่ไล่จากบ้านผมมานอนอยู่ข้างนอกสถานีรถไฟยะลาเมื่อก่อน นะครับสี่ห้าเดือน อยากจะอยากกลับโรงเรียนเขาไม่รับ ทำไงทำไมเมื่อก่อนมันมีโรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่นะครับ นะ เขาไม่รับครับแต่พอจะเข้าตายก็มีคณะมิชชั่นของศาสนาคริสต์มาเจอเข้าทำไงเขาก็ชวนไปโบสถ์บอกว่าจะทำอย่างนี้เลยพระเจ้ารักคุณนะ ผมเลยให้เขาเป็นฐานต่อพระเจ้าทั้งสาย เป็นว่าคนเรามีโอกาสนะครับ ทุกคนมีโอกาสได้ล้มและมีโอกาสลุกขึ้นนะครับ ถ้าลุกถ้าเราล้มไปแล้วถ้าเราลุกขึ้นก็คือความพ่ายแพ้แต่ถ้าลุกขึ้นมาคือประชากรผู้ภาษานี้ในประเทศเขาก็หนึ่งพันสามร้อยล้านคนนอกประเทศอีกเท่าไหร่ ประเทศจีนไม่ใช่มีเฉพาะจีนถึงแต่ประเทศเดียวนะ ฮ่องกงไต้หวันสิงคโปร์ก็คือจีนเหมือนกันแต่ใช้ชื่อต่างกัน นะครับ แล้วก็ในประเทศอเมริกาก็มีย่ามที่เป็นคนจีน เช่นหน้าทางผู้ภาษาจีน ครับ ท่านภาษาจีนก็มีคนใช้ระดับสองรองจากภาษาอังกฤษนะครับพม่ามามามาลายู ออสเตรเลีย อเมริกา
ไม่เหมือนเดี๋ยวเราจะยิ่งไม่เหมือนอีกนะครับเดี๋ยวยิ่งไม่เหมือนอีกชุดหนึ่งยังมีอยู่อยู่ข้างหลังเพราะว่าเราทำตามนโยบายของประเทศชาติและก็หลักสูตรจะ ผมขอโม้นิดนึงนะครับ เรามีแห่งเดียวของกศน.ทั้งจังหวัดที่มีห้องสมุดอาเซียน นะครับ เพราะว่า ถ้าเราอยู่ในเมืองและเราไม่ทำอะไรให้นำเขา ผมว่าไม่น่าทำ ไม่ควรจะมีกศน.ที่นี่อีกเลย เรา
ว้ายแต่เองจำไม่ได้เลย
ที่ผมทำเนี่ยไม่ใช่เพราะตัวผมไม่ใช่เอาเพราะผมแต่เพราะตัวท่าน ท่านต้องเข้าใจนะครับทำไมเราตอนนี้เราต้องการ อาสาสมัครทำไมเราต้องการร่วมแรงร่วมใจหากท่านบิดเบี้ยวเพียงแค่คนหรือสองคนทุกอย่างมันจะจบหมดเลย นะครับ สมุดอาเซียน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นห้องเล็กๆ แต่มันก็เป็นเก้าเก้าหนึ่ง ที่เราจะพูดได้เต็มปากว่า เราได้รับการสนับสนุนจากนะครับเรากำลังรื้อเรากำลังตัดเรากำลังซอยไม้ วันจันทร์ก็จะไถเราจะมีสนามวอลเลย์บอลสนามเปตอง มี แหล่งเรียนรู้วิชาชีพนะครับก็ด้วยการภาพของ ภาพธงชาติของประเทศต่างๆข้อมูลของประเทศต่างๆนะมา เราได้รับการสนับสนุนทำฝาห้องทาสีใช้เวลานะครับใช้เวลาตั้งหลายเดือนกว่าจะมาถึงวันนี้เราก็ถือว่าเป็นโอกาสทองที่กลุ่มของเราได้มีโอกาส
แต่ไม่เคยเข้าใจคำว่าอาเซียนคนบางคนไม่เข้าใจว่าอาเซียนคืออะไร บางคนเนี่ย อาเซียนคือก็คือคน บางคนว่าอาเซียนแต่ว่าคนไทยเนี่ยยังยังเข้ามาเนี่ย
อันดับแรกต้องให้ต้องให้ต้องให้เขาเข้าใจคำว่าอาเซียน
อาเซียนคืออะไร
เหมือนเหมือนกับจีนนะตอนที่เขาเขาจะนั่นโอลิมปิกเนี่ย
คืออะไร
เขารณรงค์เลยว่านะคนของเขาจะต้องรู้ภาษา
ต้องรู้
นะนั้นของเราตรงนี้ปั๊บเนี่ยพออาเซียนพออาเซียนตรงนี้ปั๊บเนี่ยเราจะต้อง
อาเซียนคืออะไร วัตถุประสงค์
หลายคนไม่รู้
วัตถุประสงค์ อาเซียนเนี่ยวัตถุประสงค์คืออะไรแค่นี้ ก็เหมือนเวลาเราไปพูดที่ไหนอะฮะรู้สองอย่างรู้ว่า บุคคลที่มาร่วมงานคือใคร กับหัวข้อที่พูดคือแค่นั้นพอ ไอ้คนมาคือใครก็ยังไม่รู้พอมาพูดเรื่องอะไรปวดหัวผม
ครับ
นะ ครับ
ครับวันนี้ก็ทำ นะครับมีข้อมูลทั้งสิบประเทศเลยอันนี้ก็คิดว่าถ้าเราเข้ามาแสงสว่างก็พอมีความเย็นก็พอได้ เราทำตามกำลังของกศน นะครับเนี่ยอย่างฝาผนังกับการทาสีเนี่ยก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางเทศบาล ซึ่งก็คิด
ประเทศไทยอยู่ใกล้ๆนายกดีกว่าครับ ประเทศไทยอยู่อยู่ใกล้ๆนายก
อ่า อ่า
ในภาคของท้องถิ่นมีหลาย ๆ เรื่อง แต่เรื่องที่ ทำยากที่สุดคือในเรื่องของการพัฒนาคน นะครับ เป็นเรื่องยากที่สุดในการพัฒนาคน แต่ว่าจะพัฒนาได้ยังไง ก็ต้องเอาการศึกษานั้นเข้ามาจับ สังเกตครับว่าคนที่มีการศึกษาเนี่ยโดยส่วนใหญ่คุยอะไรจะคุยกันค่อนข้างจะง่ายไม่ต้องคุยมาก นะครับแต่ว่าคนที่ไม่ได้รับการศึกษา จะคุยยากพอสมควร เพราะเหตุผลคนละเหตุผล ในภาคของการเมืองท้องถิ่นเวลาเราคุยกันเนี่ย เราจะใช้เหตุผลเป็นหลัก เหตุผลทุกคนถูกหมด นะครับแต่ว่าถ้าเอาการศึกษามาพูดยินดีกับ พี่ๆนะครับเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนที่ เข้ามาศึกษาณสถาบันแห่งนี้ โดยเฉพาะอาจารย์อาภัยบุญประเสริฐเอง แล้วก็คณาจารย์ต่างๆที่สอนนั้น มีความตั้งใจ ผมเชื่อมั่นว่า ตั้งใจถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่นั้นสถาบันแห่งนี้จะเกิดขึ้น ยี่สิบสาม ปี เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าฝ่าจะยืนได้ถึงวันนี้ ผมว่าต้องผ่านอะไรมาอย่างมากมาย และเชื่อมั่นว่า นักศึกษาที่จบจากสถาบันแห่งนี้นั้น ผมว่าคิดตัวเลขนั้น โดยคิดเองว่าไม่ต่ำกว่าเป็นพันคนละเพื่อนหลายๆคนครับผมเคยมาพูดเมื่อปีที่แล้วว่า ขาดการศึกษา อาจจะด้วยเหตุผลอะไรแล้วแต่ ได้เข้ามาสู่ระบบการเรียนการศึกษานอกเรียน ปัจจุบันก็มีหน้าที่การงานดีๆหลายคนไม่ว่าอยู่หลายๆวงการ วงการตำรวจเป็นทนายก็ เยอะแยะนะครับ ผมเป็นไปไม่ได้ คงจะเป็นความรู้บวกกับ ในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ ชีวิตความเป็นอยู่หมายความใช้เหตุผลในการ
สวากขาโต ภควตาธัมโม สังฆังนะมามิ
นะสา สกา ขอ ขอ สการ ทั้งทั้งตัว วิชา อบรมจริยา ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอา อีกริยาภา ปัญญาให้เกิดแต่ชาติ อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติปัญญาวุฒิกะเร เต เต เราเป็นไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักศึกษา จะต้องประพฤติตน อยู่ในระเบียบวินัยของ สถานศึกษา มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น เรานักศึกษา จะต้องไม่ทำตนให้เป็นที่เดือด
เดี๋ยวเราพร้อมๆกันพร้อมๆกัน
ปาเจ ลาจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกา
เคยพร่ำเคยสอน เมื่อตอนที่ยังโง่เขลา ได้เรียนรู้ได้ขัดเกลา ชีวิตจึงงอกงดงาม ใครพร่ำเพียรสอนให้รู้คิดเขียนตอบถาม ห่วงใยใส่ใจติดตาม แม้ยามที่เราดื้อดึง จากกระดานดำจากถ้อยคำที่พร่ำพูดบน โน้มนำให้คนฝึกตน ส่งคนข้ามฝั่งแสนไกล ครูยังยืนยงส่งเสริมศิษย์รุ่นต่อไป คำสอนสั่งยังเตือนใจ นานเท่าไรไม่เคยลืมเลือน โอนเท คุณุตตรา นุสาสกา เป็นยิ่งกว่าแสงตะเกียงส่องทางสดใส งดงามกว่าแสงใดใด เปรียบไปยิ่งกว่าแสงเดือน เปรียบประภาคารก็เพียงแค่แสงส่องเตือนแสงใดจะงามเสมือนแสงปัญญาที่ครูให้เรา อยากกลับมาหา กลับมาพบครูค คนเก่า พบคนที่เคยสอนเรา พบคนที่เคยเมตตา ครูยังคอยรอให้เรามาพบเยี่ยมหา ก้มลงกราบครูบูชาถึงเวลาต้องมาไหว้ครู
ปาเจ ลา จาริยา โหนติ คุณุตตรา นุสาสกา
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูดีให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จักเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร นอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง
มีใคร ไหนบ้าง
แนะนำแนวทางอย่างครู เคยทำมาตั้งแต่ปานใด เรายกให้ท่านตั้งใจ มากราบเคารพคุณท่าน โลกและไฟยามาแผ้วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร นอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจ มากราบเคารพคุณท่าน ทั้ง โลกและไฟยามาแผ้วพาน ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อสิ่ง จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้สิทธิ์ถึงฟังด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู